มาดูฟอร์มหลังๆของทั้งคู่กันนะครับรถพ่วง ก็มีแพ้คะแนนฟ้านำชัยอปิติศักดิ์แล้วก็แพ้น็อก ยกสามเลิศชิงชัยเกียรติธงยศนะครับส่วนเพชรสองภาคมีแพ้น็อกยกหนึ่งเด่นนาโพสอธัญลักษณ์แล้วก็แพ้คะแนนแดนสยามอโยธยาไฟยิมนะครับเมื่อปีหกสี่เลยนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับสายยันเรือนเรือง ขวากับขวาด้วยกันทั้งคู่นะครับรถพ่วง เดินขยับเข้าหาเลยนะครับมีตีนซ้ายหน้า ทักทายเอาไว้นะครับ มาดูเพชรสองภาคเก๋าเกม โอ้มีหมัด มีหมัดมีเจาะยางนะครับรบกวนไปเรื่อยนะครับแต่ว่ารถพ่วงไม่สนแล้วครับต้องชนอย่างเดียวแล้วครับ ความเก๋ากระดูกมวยนะเป็นรองแน่ต้องใช้สภาพร่างกายความสด ที่เหนือกว่าแหละครับชวนทะเลาะไปเรื่อย ดูว่าเพชรสองภาคเองเขาก็บอกว่า มีการเตรียมตัวฟิตซ้อมมาดีเหมือนกันนะครับถึงแม้จะหยุดไปนานแต่ก็ซ้อมไว้นานแล้วครับนานนับเดือนนะครับ ดูว่าร่างกายก็เริ่มจะเข้าที่เข้าทางดีแล้วเหมือนกัน เริ่มจะโชว์ความเก๋าเลยนะครับเพชรสองภาคแย่ๆมีหมัดสลับด้วยครับ รถพ่วงก็ไม่สนแล้วครับนี่แหละครับชกถูกทรงนะครับรถพ่วงไปยืนคุยกับเพชรสองภาคนี่ก็จะเหนื่อย เพชรสองภาคมาดูมุมนี้นี่ดูว่ารูปร่างจะเล็กกว่าหน่อยแล้วครับ มีลูกถีบนี่คอยทำลายจังหวะเอาไว้ต้องงัดกระดูกมวยความเก๋าออกมาใช้แล้วครับ ยกแรกนะครับ ก็เริ่มออกอาวุธกันแบบนี้โอ้เพชรสองภาคมีศอกนี่คอยบวกด้วย แล้วก็ลูกถีบนะครับถือว่า ทำลายจังหวะเอาไว้ได้ดีนะครับเอารถพ่วงไม่สนมีหมัด ซ้ายขวา ยังไม่มีอะไรตื่นเต้นมากเลยครับเพียงยกแรกเท่านั้นแต่ต่างฝ่ายก็ต่างจะเริ่มบอกอาวุธ เพชรสองภาคนั้นอยู่ที่สภาพร่างกายการยืนระยะนะครับเพราะว่าหยุดไปนาน มีศอกคอยสลับแข้งขวา รถพ่วงเกี่ยวเอาไว้ นี่นะครับโอ้โหพอเกี่ยวได้ก็มีหมัดขวาโต้คืนหักทิ้งไปเลยครับ ฉายแววแล้วครับแบบนี้โอกาสที่จะไม่ครบห้ายกก็น่าจะมีให้เห็นแล้วครับอยู่ที่ว่าใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันทะแลกกันแบบนี้นะครับตั้งแต่ยกแรกๆนี่ทั้งศอกทั้งหมัดแล้วก็เข่ากับแทงเจ็บๆด้วยกันทั้งคู่ ดูนะครับเกมนี่ ยังเบียดกันอยู่พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตาม ทีมงานบอกให้ชนอย่างเดียวนะครับอาศัยสภาพร่างกายความสดนะครับท้าดวลชวนทะเลาะไปเรื่อยครับ
เดี๋ยวดูครับสดบทเก๋าได้ไม่ได้ครับ รุ่นพี่แม้ว่าจะหายไปนานนะครับมุมน้ำเงินแต่ว่าเตรียมตัวฟิตซ้อมมาเป็นอย่างดีครับแข้งขวาโต้ด้วยขวาขึ้นมาครับ พยายามออกแข้งแลกแข้งทักทายกันด้วยอาวุธยาวๆครับยกที่สองครับเอาแข้งขวาครับ เตะเข้าไปครับเพชรสองภาคถีบไว้ก่อนครับ รถพ่วงขยับเข้ามาอู้เจอศอกคอยดักเอาไว้
นี่ว่าเริ่มจะเล่นของมีคมมาแล้วแหละครับ เพชรสองภาค มีศอกคอยดักบวกอยู่รถพ่วงนี่ค่อยๆขยับนะครับดูนะครับ โอ้โหแต่ว่าไปโดนลูกถีบนี่ทำลายจังหวะแล้วก็ทำได้ดีเลยนะครับโดยเฉพาะลูกถีบของเพชรสองภาควันนี้ทำเอารถพ่วงที่จะเดินเข้าหานี่เสียจังหวะไปหลายครั้งครับ
มีดักต่อยลำตัวด้วยครับแต่ว่ารถพ่วงก็ต่อยขึ้นเหมือนกันนะครับ พยายามล้วงลำตัวครับแข้งซ้ายครับรถพ่วง ถีบไว้นี่ครับศอกครับแม่ ประเคนเข้ามาเลยครับศอกของเพชรสองภาค วงในตีเข่าซ้ายครับรถพ่วง
นี่ว่าต้องพยายามเบียดต้องปล้ำนะครับไปยืนคุยไม่ได้นะครับเพชรสองภาคดูว่าเก๋าแล้วก็หลากหลายกว่า มีทั้งหมัดทั้งศอกนะครับ คอยสลับเอาปล้ำได้ตีได้หรือไม่ได้นะครับถ้าเบียดติดติดเดินตลอดนี่โอ้ดูว่าได้ลุ้นแล้วครับ รถพ่วงสภาพร่างกายดีกว่า นี่เพชรสองภาคเริ่มจะอาศัยความเก่านะครับกระตุกเหลี่ยมแล้วก็ตีได้เจ็บๆครับ
อ่ะต้นต้นดูเก๋า แต่ว่านี่ครับเรื่องของเรี่ยวแรงนี่แหละครับน่าสนใจเลยครับเพชรสองภาคครับ ต้นต้นรถพ่วงบอกความเก๋าให้พี่ไปก่อนครับแต่ปลายปลายครับเรี่ยวแรงของผมเดี๋ยวดูครับ คู่นี้ หักลบกบนี่หลายคาเบ็ดนะครับ มีหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้อง ทำการบ้านต้องสงสัยครับ เอาตีเข่าขวามาครับเพชรสองภาค ไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วนะครับยกแรกครับเลือดใครครับโอ้มีเลือดหรือเปล่าครับ
เรียกว่าคอยไล่แขนนะครับแล้วก็โอ้โหมาแต่ละเม็ดแรงๆนี่เบียดเข้าไปมีศอกเหมือนกันนะครับรถพ่วงก็ไม่กลัวนะครับอ่ะดูนะครับจังหวะการล็อกการไล่แขนตีกันไปยุบย่นนิดเดียวนี่เป็นเรื่องได้เลยนะครับเพชรสองภาคเก๋ากว่าก็จริงนะครับ
เลือดของเพชรสองภาคครับ ซึมซึมไหลๆออกมาแล้วละครับ แทงเข่าขวายัดเข้าไปดอกนี้เต็มๆเหมือนกันนะครับแทงขวาครับเพชรสองภาคแทงเข่าขวาครับ รถพ่วงพยายามตัดล่างแกก็กระโดดหลบด้วยครับความเก๋าครับแล้วดูจังหวะกดเอาไว้ครับ
เริ่มจะเบียดเริ่มจะขู่เหมือนกันนะครับชนเข้าไปเอาไม่ไม่สนมีลูกถีบ มาดูนะครับสองยกแรกนั้นก็เล่นกันได้เลือดไปแล้วนะครับ โดยเฉพาะเพชรสองภาคนะครับพลาดท่าโดนศอกนะครับแตกที่เปลือกตาซ้ายเลยครับ มาดูยกนี้นี่ต้องพยายามเบียดปล้ำอาศัยความเก่าวงในเวลาจับเวลาอาศัยเหลี่ยมนี่ดูว่าจะตีได้ดีกว่านะครับอยู่ที่การยืนระยะเท่านั้นแหละครับ
โอ้ยโดนอะไรครับ แหมใจหายใจคว่ำครับ หงายท้องไปเลยแต่ไม่โดนนับนะครับรถพ่วงครับ เพชรสองภาคเดินเข้ามารถพ่วงดักแทงขวาก่อนเลยครับดักแทงซ้ายครับเพชรสองภาคคืนด้วยเข่าขวา
มาดูดูวงในเอาไหนนี่จับก็จับดีนะครับรถพ่วงโอ้โหแทง โอ้โหเกมการชกนี่ถือว่ายังเบียดกันสนุกเร้าใจนะครับ เพชรสองภาคเก๋าก็จริง แต่ว่าหยุดไปนานแล้วครับ
อ้าวเดี๋ยวดูครับการหยุดไปนานนี่แหละครับ เป็นโจทย์ใหญ่เลยครับ โอ้ต้นต้นเก๋าแต่ว่าเร็วแรงไปปลายครับเอาดักแทงขวาก้าวไปแทงขวาก่อนเลยครับเตะขวาขึ้นมาครับรถพ่วง
โอ
นี่ครับโอ้้ยขวาครับจังหวะชิงเสียบชิงดักก่อนนี่งามหยดเลยนะครับอ้าวจะเทแล้วไม่ล้มด้วยครับแข้งขวารถพ่วง
โอ้โหดักแทง
ดักแทงขวาอีกแล้วครับโอ้เม็ดแบบนี้ของเพชรสองภาคเข้าตาเลยครับ
แม่ดูเหมือนว่าจะเดินไปชนต่อครับรถพ่วงจะเดินเข้าไปจับครับแต่ว่าโดนดักแทงแต่ว่าตอนนี้รถพ่วงเปลี่ยนแผนครับเสียบยาวๆไปก่อนจับในครับเอาแล้วครับในแม่จะเสียบจังหวะนี้โดนเพชรสองภาคยัดเข้าไปขาเชือกครับพยายามจะสับศอกมากรรมการดูว่าไต่เชือกครับทำไม่ถนัดแงะออกมาลากมาเริ่มใหม่
ดูว่าเพชรสองภาคนี่ดักแทงได้สวยๆนะครับแต่ว่าไม่สนแล้วครับยังคงเดินตลอดนะครับสภาพร่างกายความสด ได้เปรียบนะครับชนไปเรื่อยอยู่ที่เพชรสองภาคอยู่ที่การยืนระยะอย่างเดียวเลยครับคู่นี้
ระบบหายใจเป็นยังไงครับหายไปนานไม่ว่าครับสามไฟต์ก่อนหายแพ้รวดด้วยครับเพชรสองภาค วันนี้นี่ตั้งใจครับจะเรียกความมั่นใจแต่ว่าจะได้หรือเปล่าดูครับรถพ่วงพยายามจะขวางหน้าครับตีไม่ได้เอานวมอุดจมูกไปก่อนให้หายใจได้ข้างเดียวครับรูจมูก
เอาเอาอยู่หรือเปล่าครับเพชรสองภาค หรือว่าสดจะบดครับนี่ครับโอ้ยแทงดอกนี้ครับ
โอ้ดักแทง โอ้โหแทงแหลม
โยนสลับเข่าแทงเลยครับแทงเข่าซ้ายครับรถพ่วง
โอ้โหยัดเข้าไป
แทงเข่าขวาคืนครับเพชรสองภาครถพ่วงแทงซ้ายเพชรสองภาคแทงขวาครับ
ไอ้
อ่ะแยกมาก่อน
ดูแล้วพยายามจะไล่แขนแทงสู้ได้ดีเหมือนกันนะครับเพชรสองภาค
เสียบ
นี่นะครับจังหวะก้าวเข้าไปแทงแต่ละเม็ดนี่ก็แรงๆ
แข้งขวาอีกเอา
ก็อยู่ที่รถพ่วงครับต้องบดอย่างเดียว
เอา โอ้โห
อาศัยความสดโอ้โห จังหวะการออกอาวุธของเพชรสองภาคนี่ยังแรงยังสวยนะครับหนักทุกลูกอยู่ที่การยืนระยะครับ
มาถึงตรงนี้ครับสิบวินาทียกที่สามไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับสำหรับรุ่นพี่อย่างเพชรสองภาคน่าจะคุมเกมแบบนี้ไปได้เดี๋ยวดูอีกสองยกที่เลยไม่ต้องดูดูยกนี้เลยศอกซ้ายล้นโอ้โห โอ้โหเอาเอานับไปก่อนแล้วครับไม่ต้องดูยกหน้าแล้วมึงนี้ ยกนี้รับศอกไปแล้วครับว่า หมดยกพอดี ยกสี่ศอกต้องมาแล้วเพชรสองภาคยกนี้ไม่รอแล้วครับงัดเลยเลย
เขาเรียกว่าพยายามจะมีหมัดมีศอกมาบวกด้วยเหมือนกัน โอ้โห รถพ่วงก็ต้องล็อกเอาไว้เกาะแน่นเหมือนกันเกาะเหนียวเหมือนกันไม่ยอมโอ้โหเอาตวัดก้านคอสูงๆนะครับแต่ว่ามันยังไม่เข้าเหลี่ยมเข้าจุดโฟกัสเลยครับ
อ่าพยายามสับเข้ามาครับเพชรสองภาคครับ แหมใจจริงๆแล้วก็อยากจะได้นับคืนเหมือนกันเลยครับเพราะช่วงปลายยกสามตัวเองเสียนับแปดไปแล้วครับเพชรสองภาคครับ ต้องเอาคืนให้เร็วที่สุดนะไหมครับไม่งั้นเกมยิ่งยืดเยื้อยิ่งยิ่งเหนื่อยครับ อ่าวงในครับตีไม่ตีไม่ตีกรรมการก็จับแยกแล้วครับ
แต่ถ้าแบบนี้เหนื่อยเลยครับเพชรสองภาคโอ้ยเข่าลอยสองชั้นไปอีกแข้งขวาไปอีกมาโชว์ไปแล้วครับรถพ่วงแต่ว่าเพชรสองภาคยังมีศอกรถพ่วงก็สับคืนไปครับไม่ยอมอ้าวศอกมา ดูครับใกล้ๆเพชรสองภาคก็น่าจะหลอกแล้วครับ หลอกจับได้แล้วหาจังหวะฟันศอกแต่ว่าจังหวะนี้เกือบหลุดออกนอกเวทีไปเลย
เขาเรียกว่ายังกัดฟันบวกอยู่ตลอดยังไม่ยอมง่ายๆนะครับเพชรสองภาค ก็อยู่ที่รถพ่วงประมาทไม่ได้นะครับหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ ต้องล็อกเอาไว้ก่อนเผาเวลาไปก่อนแล้วครับ มาดูกันนะครับว่าจะเร่งได้ขนาดไหนครับเพชรสองภาค
อ่ะ ยังไงครับโดนล็อกไว้ครับตีไม่ได้ครับ เพชรสองภาค เดินขยับเข้าไปครับถีบนำไปก่อนครับนี่ครับแทงขวาครับพยายามเสียบไปเลยครับก้าวเข้าไปเสียบครับ
โอ้โหถีบยอดอก เสียบยอดอก คือถ้าทำเป็นชุดนี่มันต้องเหมาแล้วครับถึงจะได้สองแต้มแต่นอกจากนั้นก็ต้องนับแหละครับแต่ว่าแม่เกมแบบนี้ค่อนข้างอึดอัดครับยกที่สี่ยกนี้เหลือนาทีกว่าๆเพชรสองภาคเองพยายามจะเร่งเกมมาต้องเอาทีมหน้าเสียบเข่าบังลีได้ลุ้นได้เฮอีกเอา
เรียก เรียกว่าพยายามจะเร่งอย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับก็อยู่ที่รถพ่วงนะครับจะเร่งหรือเปล่าโอ้ลูกนี้นี่นะครับมามาเป็นชุดเราเริ่มจะมีฮึดขึ้นมาเหมือนกันเรียกเสียงเชียร์จากแฟนมวยได้ รอบสนามแล้วนะครับจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่ามาดูวงในต้องล็อกเอาไว้ก่อนไอ้
อ้าว
รถพ่วงเอาโอ้โหโอ้โห ไม่รู้ใครจะตีใครแล้วครับไม่โดนนับนี่สนุกเลยนะครับ
โอ้โหอ้าวคึกขึ้นมาครับ เริ่มจะมีความหวังขึ้นมาแล้วครับ มวยเก๋าอย่างเพชรสองภาคครับ โดนดักไว้ไม่สนใจครับพยายามเสียบไปเลยครับ นี่แล้ววงในครับอืมอ่ะ ยังไม่ทำครับยังไม่แทงยังไม่โต้ครับ
ดูครับ สิบวินาทีกว่าๆทางด้าน
โอ้โห
รถพ่วงเองก็เหมือนจะปิดเกมตัวเองแล้วครับบังลี เน้นป้องกันครับเพชรสองภาคก็พยายามจะหาจังหวะ
ดูว่าเพชรสองภาคนี่พยายามจะเร่งออกมาเหมือนกันนะเลี้ยวแรงนี่อ่อนละหวยโรยแรงไปแล้วนะครับ พยายามจะฮึดอย่างเต็มที่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ
ทางเลือกสุดท้ายของเพชรสองภาค หมัดกับศอกบังลีมีไหมยกนี้
ก็ยังพยายามจะฮึดอยู่แหละครับแต่เรี่ยวแรงนะมันลด น้อยถอยไปเยอะนะครับ ดูว่ารถพ่วงเองต้องล็อกเอาไว้ ไม่ประมาทนะครับโอ้นี่แหละครับเพชรสองภาคยังมีศอกนี่คอยสับอยู่ตลอดครับ
อ่ะ ขอมาอีกครับศอกของเพชรสองภาคครับถีบไว้ก่อนครับก่อนจะศอกถีบอีกทีหนึ่งอ้าวแม่เกี่ยวได้
อ้าว
แม่รถพ่วงจะไปเทเขาครับสุดท้ายตัวเองโดนอยู่ข้างล่างเสียเองครับ
อึบ อืม
โอ้เสียงเชียร์นี่ลั่นเลยนะครับมาดูนะครับรถพ่วงต้องล็อกเอาไว้ก่อนเพชรสองภาคถึงจะหยุดไปนานเนี่ยก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีแล้วนะครับสองปีนะครับหายจากสังเวียนไป กลับมาในไฟนี้ก็พยายามจะฮึดอย่างเต็มที่ นี่ขนาดโดนนับไปแล้วนะครับ
แสดงให้เห็นแล้วครับว่า
แยกมาก่อนนะครับ
หายไปนี่ไม่มีผลครับ ร่างกายก็สู้กับลุยแม็กโอ้ยนารายบัดเสียนไปก้านคอโชว์พี่ป๊อปโชว์พี่เล็กให้ถ่ายรูปแล้วบังลีช็อตนี้
ก็พยายามฮึดอย่างเต็มที่นะครับดูว่า ได้หายใจไว้แล้วนี่ถ้าชกกันใหม่ก็ยังถือว่าสนุกแล้วครับมวยคู่นี้
ต้องตัดลูกนับออกไปด้วยนะครับ มีลูกนับมาด้วยครับ เดินเข้าหาครับเพชรสองภาคครับ ได้ฮือให้ฮาอยู่นะได้ฮือได้ฮาอยู่นะ
เอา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 ได้ลุ้นได้ลุ้นได้เสียวเอา เอ
ยังเสียวอยู่นะครับอ้าวยังมีเสียงเชียร์แหละครับ
อ เวลายังมีครับนาทีเสร็จเสร็จ เพชรสองภาค ยี่สิบสี่ ปีจากสุราษฎร์ธานีวันนี้แสดงให้เห็นแล้วครับว่าหัวจิตหัวใจครับ แม้ว่าสภาพร่างกายวันนี้นี่จะเป็นรองรุ่นน้องครับแต่ว่าดูครับปักหลักสู้ได้เยี่ยมมากๆครับบังลี
ต้องล็อกเอาไว้ก่อนเลยนะครับโอ้ดู ในช่วง หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ไม่สนไม่ปล้ำด้วยผลักออกจะเล่นของสูงนะครับตวัดก้านคอดู รถรถพ่วงต้องล็อกเอาไว้ก่อนแล้วครับ เพชรสองภาคพยายามฮึดอย่างเต็มที่แต่ว่ามันทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันไม่ต่อเนื่องครับ
อ่ะส่งไปปลายแล้วครับ อ่าพยายามเดินพยายามทำมาครับ ผลักไปครับ แหมใจก็อยากจะ ได้ช็อตปาฏิหาริย์ได้จุดเปลี่ยนเกมเหมือนกันนะครับแต่ว่าร่างกายไหวไม่ไหวแล้วครับดูครับ ยังเดินเข้าหาอยู่ครับ เพชรสองภาคครับ อย่างที่พี่อาเรียอาเรียนไปเลยครับ ถ้าเจอกันอีกครั้งหนึ่งและตัดลูกลับออกไปนี่น่าสนใจเลยครับเพชรสองภาค เพราะนี่เป็นการกลับมา comeback fight แรกเลยนะครับหลังหายไปก็น่าจะเป็นปีอยู่ครับ ก้มลงกราบแล้วครับภาพที่สวยงามครับนักชกรุ่นน้อง